สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ด้วยการที่ว่าเหมยเนี่ยได้มีโอกาสได้แบบว่าอัปเดต mod นะคะทุกคน แล้วก็ คือ mod พังหลายตัวมากนะคะ ตอนนี้เหมยก็เลยเอา mod ออกหมดเลยนะ แล้วก็คิดว่าอ่ะงั้นทำคอนเทนต์นี้หน่อยละกันนะคะ ก็คือ สร้างตัวละครนะคะ โดยไม่ใช้ mod เลยนะคะ สักอันเดียวทุกคนจะเห็นได้ว่าก็คือเป็น base เริ่มต้นของเราเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันข้างล่างนี้กันเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้นะคะเหมยก็จะมาเริ่มกันที่ด้านบนเหมือนเดิมเลยนะคะซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะไปรอดได้แค่ไหนนะ แต่เวลาที่เหมยสร้างตัวละครโดยที่ไม่มี mod เนี่ยส่วนมากนะคะเหมยจะเอาขนตาออกก่อนนะคะทุกคน เพราะอะไรเพราะว่ารู้สึก ค่อนข้างเกะกะนะ มันเหมือนอายไลเนอร์มากกว่าทุกคนก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ไม่ต้อง ใช้แล้วกันเนาะแบบอยากให้แบบดูแบบเป็นสาวใสๆนะคะ นี่ทุกคนจะดูได้ว่าแบบขนาดคอลัมน์ของเหมยก็คือมีแค่นี้เลยนะ แบบน้อยนิดมากเวอร์นะคะแล้วก็คือปรับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเหมยเองเนี่ยก็เอาพวกสไลเดอร์ออกทั้งสิ้นเลยก็คือไม่เหลือเท่าไหร่นะ ก็คือปรับได้น้อยมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันเนาะว่าเหมยเนี่ยจะปรับ ได้เป็นแบบไหนนะ อาจจะแบบ ไม่สวยนะ เพราะว่าเป็นคนเน้นแต่งด้วย mod ไง ก็เลยคิดว่าเออก็คงอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะปังอลังการขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามให้แบบว่าดูสวยงามนะคะดูมีอะไรนะคะ ซึ่งก็ ใช้ส่วนของภาคเสริมทั้งหมดละกันที่ตัวเองมีนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะจะเป็นไทยฝรั่งเอเชียหรือยังไงนะ ก็รอดูกันได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือพยายามปรับให้มันดูดี แต่ว่ามันจะมีจมูกนะคะ แบบหนึ่งที่เหมยอะชอบใช้มาก ซึ่งเป็นของตัว EA เองนะเดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนคือแบบมัวแต่ใช้อันที่แบบ ไม่ใช่ของ EA ไง รู้สึกจะเป็น อันนี้นะคะ ที่เหมยชอบใช้ เหมยใช้ประจำเลยนะ เวลาที่แบบตัวเองไม่ได้โหลด mod มา เพราะรู้สึกว่ามันปรับต่อได้ง่ายทุกคนมันสวยอะ่ะ มันดูแบบ เป็นจมูกที่เป็นจมูกนะทุกคน เปลี่ยนสีผิวก่อนดีไหม ทุกคนสามารถบอกได้นะว่าแบบอยากให้เหมยแบบลองแต่งเป็นสไตล์ไหนนะคะ ผิวขาว ผิวดำ หรือว่าจะผิวทงผิวแทน เอเชีย หรือยุโรป หรือฝรั่งอะไรเงี้ย บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเหมยก็จะมาแต่งตามคำขอแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คืออยากแบบ เปลี่ยนเรียกว่า ไม่เปลี่ยนสิอยากเพิ่มนะอยากเพิ่มขนตาเวอร์เพราะรู้สึกตาโลนมากแม่ไม่ไหว แต่คิดว่ารอบนี้อาจจะได้เป็นแบบสาวเอเชียนะคะเพราะว่า ดูสิเขามันมาแล้วอะเออเนาะ เอาจริงๆเวลาเราสร้างเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะสำหรับคนไหนเนาะที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบโหลด mod ได้เยอะเงี้ยไม่ต้องคิดมากนะคะเราสามารถแต่งให้มันสวยได้เหมือนกันเนาะ ก็ค่อยปรับไปนะคะแบบดูให้มันสมดุลกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเวลาเราแต่งหน้าของตัวเองอะแบบถ้าสมมุติว่าแบบมันไม่เท่ากันเราก็ปรับหน่อยพอถ้าเรารู้สึกมันโอเคแล้วเราก็หยุดนะคะอย่าไปเพิ่มไม่งั้นถ้ายิ่งเพิ่มเนี่ยก็จะยิ่งเละนะเพราะว่าตัวเหมยเองก็เคยเจอเหมือนกันนะคะก็คือการเพิ่มเมกอัปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็คือยังไง ก็พังสิคะแต่งใหม่แล้วล่าสุดนะเนี่ย <chuckles> โดนใครต่อยมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ ก็จะอยากให้แบบเป็นสาวแบบ ใสๆหัวใจสีดวงนะคะแต่ก็ได้ไหมก่อนสิสีตาก็ไม่ได้แล้วนะหนึ่งกลุ่ม อ่ะลดลดลด มันดูแบบ ตามีความแดงๆนิดหนึ่งนะเอาจริงๆอยากให้แบบเป็นตาแบบ สองชั้นแต่ก็คือ ดูสิ ไม่ได้ ไม่ได้กลับไปทิศทางเดิมดีกว่านะคะอย่างนี้น่ารักหนึ่งกลุ่มนะ ก็เพิ่มอายไลเนอร์นะคะซึ่งก็ดำปิดเลย ดำมาก ดำมากจริงๆ ยังไง ยังไงสิไม่รอดนะคะ เรามาเป็นคือมันควรจะชิดขอบตาล่างเว้ยทุกคน มันมีช่องอะทุกคนเห็นไหม มันบ่ได้นะแม่ถ้ามันมีช่องเยอะขนาดนี้นะอันนี้ก็คือชิดแต่ก็คือ มันแบบ นี่ไหม ไม่ได้ มันไม่ได้อะมัน <chuckles> ขอเอา Mod กลับมาได้ไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะเอ้ยอันนี้ก็เหมือนจะแค่เหมือน เบาๆบางๆ ส่วนของแก้มนะคะก็คือจะมีไม่เยอะเลยก็คือเอาจริงก็ไม่เยอะเลย นะแต่ว่าก็เหมือนจะโอเคอยู่นะอันนี้ เหมือนจะโอเคอยู่นะ เนี่ยเพิ่มความแดงๆได้ซึ่งทุกคนรู้กันดีนะคะว่าถ้าเหมยแต่งซิมเนี่ยก็คือแก้มไม่แดงไม่มีแรงเดินปากไม่แดงไม่ว่าต้องแก้มแดงไว้ก่อนเห็นประมาณ100 เมตรได้ มาที่ปากนะคะเราจะแต่งกันแบบอย่างรวดๆนะคะทุกคนรวดเร็วทันใจนะคะ สำหรับใครที่ถามว่าเหมยหายไปไหนนะคะ ช่วงนี้ก็คือไม่ว่างเลยทุกคนก็คือออกจากบ้านทุกวันเลยนะช่วงนี้เพราะว่ามี plan เยอะมากมีธุระนะคะ ก็เลยอยากจะแบบมาขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าแบบเหมยหายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็คือธุระค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็คือ ต้องจัดการให้เสร็จก่อนนะเหมยก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวขอทำอะไรให้มันเสร็จแล้วนะคะเสร็จที่ให้ตัวเองเนี่ยเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วเราก็ค่อยเรียกว่าอะไรดี กลับมาทำอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งนะคะ ตอนนี้กำลังคิด plan ว่าอยากจะ stream แต่ก็กลัวว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วทุกคนจะแบบเอ๊ะพูดอะไรอยู่นะ แต่ว่าสมมติทุกคนอยากให้แบบเหมยกลับมา stream ไม่ใช่กลับมาสิต้องบอกว่าถ้าอยากให้เหมย stream ก็สามารถบอกกันได้นะคะเดี๋ยวเหมยก็จะแบบวาง plan ดูว่าstream แล้วจะเป็นยังไง เฮ้ยทุกคนเพิ่งเห็นว่ามีไฮไลท์ด้วยเอ้ยสวยไม่ไหว สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยสวยสวยสวยชอบชอบ เฮ้ยทุกคนสวยเฉยเลยอะแบบน้องบ้องมากบ้องอะไรบ้องแบวนะคะ แล้วทรงผมอะทุกคนว่าได้ยัง เหมือนว่าได้แล้วนะทรงเมื่อกี้แต่ว่าไหนลองเปลี่ยนก่อน ลองเปลี่ยนนะคะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าไม่แบบ เขาเรียกว่าไม่เหมาะไม่อุ๊ยเหมือนเอลซ่าเลยอันนี้ เฮ้ยเหมือนเลยนะถ้าเปลี่ยนเป็นเอลซ่าก็ยังไรอยู่แต่ไม่เราต้องแบบ อุ๊ย อันนี้ก็ได้นะแปะไว้ในใจแล้วหนึ่ง ไม่ลองดู อุ๊ยพอผมสั้นก็น่ารักไปอีกแบบ คือตอนแรกนะคะเหมยจะทำอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะแต่ว่า mod เสียก่อนก็เลยอ่ะ งั้นก็อย่าพึ่งก่อนละกันเนาะมาทำอันนี้ก่อนละกันแล้วก็ค่อยไปจัดการ mod แล้วก็ค่อยทำคอนเทนต์นู้นนะคะยังเหลือเวลาอีกเยอะนะขออุบไว้ก่อนเอาจริงก็ไม่น่าตื่นเต้นหรอก <laughs> อุบไว้งั้นๆให้ทุกคนรู้สึกว่าเรามีแบบแผนในการทำอะไรนะแต่ถามจริงแล้วนั้นก็คือ ไม่มี <laughs> แต่ใดๆแล้วนะคะก็คือมาทำคอนเทนต์นี้ก่อนเนาะก็คือ ไม่มี cc เลยนะเอาจริงแจกด้วยดีปะ คิดก่อน ก็คงแจกแหละเนาะต้องแจกแหละเหมือนคิดว่า ทรงนี้แหละได้แหละ เฮ้ยน้องน่ารักไม่ไหวนะเนี่ยตาแบบกลมบล็อกเวอร์แม่ แบบดูดีเลยหรือใส่หมวกอะไรดีไหมเพิ่มไหมเพิ่มนิดหน่อย อุ้ยน่ารัก น่ารักเลยน่ารักเลยบ้าบอ อุ้ยอันนี้ก็คือเยอะไปนิดนึง อะไรดีคะ อุ้ยน้องน่ารักนะ ไม่อย่าเพิ่งใส่ละกันแล้วเอาไปที่ตัวก่อนนะคะไปที่ตัวก่อนแล้วเราก็จะปรับในสิ่งที่เราชอบปรับเป็นประจำนะคะคืออกเอวมาตืมนะคะ แล้วก็ ก้นนะคะ ก้นเพิ่มนม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นไงสิ เสื้อผ้าของเรานะคะ จะไปในทิศทางไหนดี ก็คือมีภาคเสริมเยอะมากนะคะ ที่ซื้อมานะคะ เป็นคิดละกัน เป็นคิดนะคะ อุ้ย อันนี้น่ารักนะ แต่แบบทำไมเอวต้องบางขนาดนี้ก่อน หรือไปดูชุดก่อน full body full body มันมีอะไรที่แบบ ดึงดูดมะ อุ้ย อันนี้ชุดน่ารักนะ อุ้ย อุ้ย น่ารักอยู่ คือไม่ต้องแต่งเยอะเนาะ ไม่แต่งเยอะ อะไรก่อน มา เรามาดูกัน เอ๊ะ หรือเราลองดูว่าคิดของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะ ดูสิ ชุดคิด อู้ น่ารักนะเนี่ย อันนี้คือรู้สึกจะเป็นอินชอนนะคะ ที่เป็นคิดอินชอนนะทุกคน ก็คือจะแบบเกาๆหน่อย ว่าชุดนี้แหละ สีอะไรดี อุ้ย อันนี้สีน่ารัก อุ้ย ชมพูน่ารัก อุ้ย อุ้ย อ่ะ ม่วง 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 เอาม่วง เอาสีม่วง ประมาณนี้ ส่วนชุดช่องอื่นนะคะ ทุกคนก็ลองไปเปลี่ยนกันเองแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเหมยแจกเนาะ ก็คือเปลี่ยนกันเอง เพราะว่าเน้นแต่งช่องเดียวเท่านั้น <laughs> ไม่เน้นแต่งเยอะ เปลี่ยนสี เล็บนะ มา ไม่เปลี่ยนให้อีก อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนเท้าล่ะ เท้า เราก็จะเป็นสีม่วงนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เอาจริงถ้าสมมติว่าทุกคนโหลดไปแล้วแบบไม่มีคิสเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลอง เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเอาโครงหน้าของเหมยไปก่อนละกัน ประมาณนี้ เพราะเหมยคิดว่าน้องอุ๊ยมากอะ ดูแบบน่ารักมากเลยอะ ไหนดูสิ รองเท้า เฮ้ย รองเท้าน่ารักอยู่นะ รองเท้าเขาทำออกมาดีเลยอะ ออกมาดีเลยนะ ดูสิ นี่ประมาณนี้ ส่วนต้มหู ต้มหู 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 ต้มหูนะคะ ดูสิคิสมันมีอะไรไหม คือซื้อมาก็ไม่ได้ดูเนาะว่าแบบมันมีอะไรบ้าง ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า เราใช้แบบภาคปกติดีกว่านะคะ มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากมาย เอานี่ละกัน เป็นสีขาว แบบดูเรียบๆนะคะ ส่วน คิดว่าตรง คอไม่น่าจะต้องใส่อะไร เพราะเราใส่คอเต่าแล้วนะ หรือถ้าเราจะแบบให้น้องเป็นสาวแว่น ก็ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับได้นะทุกคน มา ดูซิว่ามีอะไรเข้าไหม มันก็ so far so good นะทุกคน ก็คือ เหมือนจะดีอยู่ แต่ก็ยังไม่สุด เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใส่ เนี่ย ประมาณนี้ทุกคน แต่งแบบ รวดเร็ว มา เร็วไหม เร็วไปไหมอ่ะ <laughs> โอเค เอาเพิ่มอะไรดี คือคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรให้เพิ่มแล้วนะ เพราะรู้สึกว่าน้องแบบว่าสวยงามแล้วอะ แบบ จืดๆแล้วอะ มันมีอะไรไหม ไม่มี สวยแล้วอะ เราเพิ่ม ให้น้องเป็นคน เป็นสาวป๊อปนะ ไม่เอา ไม่เอา เอาเป็นแบบ สาวฉลาด เอา nerd brain ละกันเนาะ ฉลาดฉลาดไปเลย แล้วก็เป็น มีความคิดสร้างสรรค์ ฉลาดมากเวอร์ แล้วก็ เป็นคน น่ารัก นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าเดิน ไม่
Oh. Ooh. Uh-huh.
แต่ก็ได้อยู่อันนี้นะคะ แบบเดินแบบมั่นๆเสียงเซ็กซี่นะ
Ray. Febene Lovo.
ดูสิ อันนี้เสียงเซ็กซี่ดี ชื่ออะไรดีคะ ชื่อจียอนนะคะ จียอน ไม่เอาดีกว่า เอาจียอนดูแบบเยอะอะ ดูซ้ำอะ เอาเป็น search Google ก่อน Korean girls name นะคะ ก็จะเป็น มียองแล้วกัน มียอง ถามว่ามาจากไหนนะคะ ก็คือเหมยเป็นคนชอบ Girl Generation นะคะทุกคน แบบเป็นสวอนเลยนะ เพราะฉะนั้นมียองก็คือเป็นชื่อของ ทิฟฟานี่นะคะ นั่นแหละ เอาเป็นนามสกุลชวีแล้วกัน นามสกุลคนรวย Change pronouns เอาเป็น ให้เป็น เป็นอะไรดี เป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ they กับ them นะ เพราะว่าเราเป็นเรียกว่า อะไรก็ได้ เรื่อยๆนะคะ รักใครชอบใครก็ชอบคนนั้นไป ไม่มีเพศมากำกับเรา โอเค ประมาณนี้นะคะ ลุคของน้องมิยองชเวนะคะ หรือว่าชเวมิยองนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะมี finish ท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเหมยชอบมากเลย แล้วเหมยก็จะแบบว่าทำแจกด้วยทุกคนยังไงก็ไปสามารถโหลดกันได้ในแกลเลอรี่ของไอ meilin นะทุกคน โหลดกันได้ ถ้าชอบก็โหลดกันเยอะๆนะ เสร็จธุระอะไรแล้วก็จะพยายามอัพถี่ๆขึ้น แล้วถ้าสมมติคนไหนนะคะ อยากให้เหมยทำคลิปอะไร แนะนำ mod ตัวไหน หรืออยากให้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถบอกกันได้เลยนะ ยังไงวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Soaking in the watercolors I bloom. And even if it takes some time, well, flowers never rush to grow divine. Patiently in watercolors they bloom, they bloom. Grow your garden, baby. Grow it slow and grow it right. Grow your garden, baby. Bloom, just bloom. Water your garden, baby. Water it, cover it in light. Water your garden, baby. Bloom, just bloom. Grow your garden, baby. Grow it slow and grow it right. Grow your garden, baby. Bloom, just bloom. Water your garden, baby. Water it, cover it in light. Water your garden, baby. Bloom, just bloom.